ก็จะมาซื้อ ส้มตำไก่ย่างมากินครับที่ครัวภูมิสุขครับไก่ย่างเขาสวนกวาง สาขา2นะครับ ก็แต่ว่าไม่ได้ไปกินที่ร้านครับก็สั่งใส่ถุงไปนะครับ อันนี้ก็รอเขาย่างไก่เป็นลำดับสุดท้ายนะครับตัวประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูที่เราสั่งใส่ถุงมาแล้วนะครับมีตำป่าตำไทย ข้าวเหนียวขนมจีนอันนี้ข้างบนอะไร
น้ำตกหมู
น้ำตกหมูย่างเดี๋ยวไปรอเปิดที่บ้านแล้วกันนะครับนี่ก็เป็นมูเนเมนูคอหมูย่างแดดเดียวตับหวานยำรวมมิตร ต้มยำอันนี้ก็เป็นช่องทางการติดต่อนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ราคาคร่าวๆนะครับไก่ย่าง170 180คอหมูย่าง101อะไรประมาณนี้ครับราคาอยู่ราวๆเนี้ย101อันนี้ก็เป็นพวกยำนะมาดูส้มตำนะครับราคาตั้งแต่50ถึง100นะครับ อันนี้เมนูนะครับสนใจไหนก็แคปกันไว้แล้วกันนะครับ แล้วมันแล้วไก่ ป่า นี้ ผัดโคราชนี้ตับหวานน้ำตกคอหมูย่างตำไทยไก่ย่างจบกิน